มาครับผมเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่น Tulen กันบ้างนะครับ patch นี้ก็ไม่ค่อยเห็นวิธีการเล่น Tulen เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะครับว่าผมนะจะเดินเกมยังไงนะเกมนี้ป่าเขาเป็นนาคอสนะค่อนข้างยากอยู่นะครับแต่ถ้าเราเงินนำเนี่ย นาคอสก็สู้เรายากมากนะเกมนี้อ่า offlane เราเป็นชาร์ลอตนะแล้วก็
ยินดีต้อนรับสู่อาโอ วี เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
offlane เขาเป็นหยานนะครับเกมนี้เนี่ย เราจะไปกดเลนหยานนะ
ก็มาดิครับ
เราจะให้ชาร์ลอตเนี่ยมาเล่นกับเรานะครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
เกมนี้ถ้าต้นเกมเราได้ไหลเนี่ยเราจะโหดนะ แต่ถ้าไม่ได้ไหลก็นั่นแหละครับ
Friend or foe, all serve their function.
วิธีการฟาร์มก็พยายามอัพ skill สองมาก่อนนะช่วงต้นเกมนะครับเกิดมาก็อัพเลยนะ ใช้ skill สองฟาร์มไปนะครับ
This solar system is most peculiar.
patch นี้เนี่ ย Tulen ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะ เพราะว่าตัวมัน ทำเกมเร็วไม่ค่อยได้นะครับรู้สึกมันจะไปสู้กับพวกนาคอสพวกอ้อยพวกคีล่าไม่ได้นะ
โจมตี
ผมไม่แน่ใจว่าเขา นั่นแหละครับอย่างน้อยก็ได้ flick อยู่นะเราได้ flick เทนไปแล้วเมื่อกี้
I have experienced this before.
เรารีบแท็กกลางนะครับ เฮ้ยได้นะ โอ้ skill ไม่ไม่ถึงครับเสียดาย เราจบช้านะครับเพราะว่าเราแท็กกลางแล้วนาคอสจบเร็วนะ เสียดายเกือบได้เทนะเมื่อกี้ เล่น Tulen เนี่ย
Everything is in
เราอาจจะต้องใจเย็นหน่อยนะครับแบบ skill อยู่ข้างหลังแล้วก็รอ ulti อะไรอย่างนี้นะ ถ้าเอาตัวเข้าไป trade สุดเนี่ยโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมเราไป หาเล่นกับเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ
It is the space around me that moves.
โอเคสวยจังหวะนี้ผมหลบน่าจะได้ครับจังหวะนี้น่าจะได้หมดเลย
Defeated an enemy. Double kill.
เก็บได้หมดนะ นั่นนะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้แล้วก็โฟกัสมาก่อนนะครับเล่นป่าเนี่ยพยายามโฟกัส object ด้วยนะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
An ally has
อย่าลืมนะครับเวลาเล่นป่าเนี่ยควรแบบโฟกัส object นะ สำคัญมากครับ object
Solar system is most
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ก็สู่ เข้าสู่ช่วงวน timing นะ วน buff นะครับไม่ใช่วน timing วน buff นะพยายามแบบเอา buff ให้หมดนะครับ โอเค
An ally has been defeated.
อืม
Friend or foe, all serve their function.
นาคอส timing บนเดี๋ยวเราต้องเอาฟ้าก่อนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาฟ้าแล้วก็ไปเติมบนนะครับ นาคอสอาจจะ gank บน เขาอาจจะอยากได้ dark นะ เราอาจจะต้องแบบมาดู dark ให้ด้วยนะครับ
Well.
แต่ตรงกลางจริงๆผมต้องไปรับนะ แต่เพื่อนเรา fight บนอยู่นะครับ
An ally has been defeated.
โอเคจังหวะนี้น่าจะ เขาไม่น่าจะไม่กล้าสู้แล้วนะ
Ultimate.
น่าจะตายได้สองสวยครับ
Double kill.
อืม ตอนนี้ผมอาจจะต้องเอา dark ดีกว่า เรามี stack เยอะเลย dark แล้วก็รอรับกลางนะครับ ใช้ไปเลยนะ มี skill อะไรใช้ไปเลยครับ อืม โดนลาได้สวยนะ
ของเรา
โอเค เดี๋ยวเราก็ไปวน timing buff เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วนะ เราไปฝืน fight กับเพื่อนไม่ได้แล้วนะครับ
Prevailing.
Double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
วน timing buff เหมือนเดิมนะ patch นี้เนี่ยรองเท้าเกาะเอ้ยรองเท้าเจาะเกาะเวท
Tower has been destroyed.
buff มาด้วยนะครับ ตูเลนก็จะแรงนะ ถ้าใครที่ออกรองเท้าเจาะ เกาะนะครับ
I have experienced this before.
แต่เราเสีย wave กลางเยอะมากเลยว่ะทุกคน น่าจะได้อยู่ครับ
An ally has been defeated.
อื มบนเราโดนโดน gank นะ เขาน่าจะอยู่ประมาณแอลไซนะครับเมื่อกี้เขาอยู่เยอะนะเราก็จะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดินระวังระวังหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเกมนี้คือเพื่อนเราตายเจ็ดเลยเหรอ
Everything is in balance.
แล้ว score kill อยู่ที่เราคนเดียว ผมเอา buff ฟ้าก่อนแล้วกัน
Your tower has been destroyed.
เชี่ยแล้วแปลกๆแล้ว ไม่มี damage ให้ไม่นับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
พุ่มไม้ด้วย
โอเคนะอุ้ยแล้วมันมาจากไหนอะหยานนะโอ้โหอยู่ดีก็มาเฉยเลยว่ะทุกคน
Defeated.
อืมผมไม่รู้ว่าหยานอยู่ตรงนี้นะครับเซ็งเลยครับไม่เป็นไรเทป่าเขาก็ตายนะ เกมนี้เงินเราสี่พันสามครับ รวยอยู่นะครับ เงินทีมเงินทีมเรานำอยู่ครับ เกมเริ่มกลับมาละ แต่ถ้าอย่าอย่าให้กลางแตก
ฝากดูแลป้อมด้วย
กลางน่าจะไม่แตกครับ เฮ้ยเราได้ป้อมล่างด้วย สวยเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เราเกิดแล้วก็ไปวน timing buff เหมือนเดิมนะ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นไอ้นี้นะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม อาโอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเรียวเบสซิ่ง ลูกอมยิ้ม
Well.
ผมต้องไปไปเติมช่วยเพื่อนนะ
An enemy has been defeated.
ต่อไปเลยนะครับ
An ally has been defeated.
สวยจังหวะนี้ไล่จนแตก
Enemy.
เดี๋ยวเราเอาล่าง เอาคลิปเสร็จเราอาจจะไปตีบัฟนะ แต่เพื่อนไม่มาช่วยเราแบบเพื่อน
Well.
มังกรต่อครับทุกคน สังเกตดูนะครับผมเวลาผมมีเวลาว่างเนี่ยผมก็จะเอา object ตลอดนะ ถ้าเอาได้นะครับ
Space surrounds me
อันนี้เราจะไปฟาร์มต่อนะ เราก็ใช้ skill ไปเลยนะครับ ไม่ต้องงก skill นะ เดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จมันก็รี cooldown เสร็จแล้วนะครับ
Well.
แต่ตรงกลางเรามีไฟอีกแล้ว ตรงนี้รอดยากจ้า
An enemy has been defeated.
แค่ตรงกลางผมปล่อยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอเคลียร์เวทบนก่อน
An ally has been defeated.
แต่น่าจะไปกลางนะเมื่อกี้เสียดาย แต่น่าจะได้อยู่
An enemy has been defeated. Double kill. Your tower has been destroyed.
โอ้ยอย่า
Your team has
โอ้ช็อตนี้ผมเล่นเยอะไปครับ ใจร้อนเกิน
have been defeated.
พลาดเลยครับช็อตนี้ ใจร้อนไปหน่อยอ่ะ อยากแบบอยาก kill กระโดดเข้าไปตายเองเลย แต่เราน่าจะได้กลางอยู่นะ น่าจะได้กลางอยู่ครับ อืมอยากเล่นเยอะ
Team has destroyed a tower.
นี่แหละครับ ใจร้อนนอนวัดนะ แวนห้าพันสองเคแต่ป่าเขาจนอยู่ครับ ป่าเขาหนึ่งสี่โดนเยอะอยู่ นาคอสไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นมงกุฎนะครับ เขายังไม่มีกันเวทกันนะ เราจะยังไม่ออกเจาะเวทนะครับ ชาลอตน่าจะได้หมดสวย
Kill.
มาแล้วครับ เกมเราเริ่มกลับมาแล้วครับทุกคน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Well.
อืม ตอนนี้เราอยู่ล่างเราก็จะเอามังกรนะครับ
โจมตี Abyssal Dragon
มาเพื่อน
รวมตัว ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณรวบตัว
เฮ้ยแล้วเพื่อนเราจะขโมย buff อะไรอ่ะ
ถอย
อ๋ออยู่ดีเพื่อนก็ขโมย buff คืออะไรครับผมเป็นป่านะครับ
Abyssal Dragon
อ๋อดีนะครับความทรมานของป่า ต้องเอา object ต้องใช้
ช่วยดู
buff ก็โดนขโมยโอ้ยสวยเลยแค่ที่เราไปรอรับบนต่อแล้วกันนะครับ บนคลิปตกแล้ว อืม
An enemy has been defeated.
อืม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 
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไล่เชียร์ได้หรอเฮ้ย ปัชบาตร ตรงกลางไม่น่ามีอะไรนะครับคือตรงกลางเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะเราต้องเอาเว็บเอาคลิปข้างออกก่อน น่าจะได้ป้อมหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
มาเยอะนะครับค่อยๆเล่นนะต่อต่อ skill ออกต่อต่อ skill ออก คือเราเล่นเยอะไม่ได้นะครับ แต่จังหวะนี้ผมว่าได้ อ๋อแต่ไม่มี score kill อะเพื่อนเราอยู่ล่างหมดว่ะ เดี๋ยวไล่เคลียร์กลางก่อนนั่น ไม่ได้นะครับ ไปไล่เคลียร์กลางต่อ
Dominating.
เดี๋ยว
Shut down.
Friend or foe,
เอ้ยเกมเริ่มกลับมาเดี๋ยวมา buff ฟ้าก่อนแล้วครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ขอได้ไลค์หน่อยครับ อยากไลค์จังเลย
Your team has destroyed a tower.
อืมไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่น่าได้อะไรละครับเราต้องทำเว็บข้างเข้าละหรือไม่ก็ให้เจ้าตีป้อมกลางไป เดี๋ยวผมไล่ฟาร์มเลยครับผม ก็
I have experienced this before.
อยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้อะไรอะ ให้ทำเว็บเดียว
You have defeated an enemy.
จังหวะนี้เราได้ไหลนะ อย่างนี้ก็ไหลยาวๆครับ
An enemy has been defeated.
อืม
Your team has destroyed a tower.
เผื่อๆจบได้ด้วยนะ คลิปโคตรเยอะเลย รอครับรอเขา skill ไถก่อน
You have defeated an enemy. Ultimate.
อืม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 ยังไงจบได้ไหมน่าจะจบได้นะ รอให้เพื่อนเราน่าจะมีจับอยู่นะผมว่า เกิดการด่ากันแล้วครับ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่นของ Tulen นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยหลักๆก็คือทำให้ตัวเองรวยที่สุดนะ พอตัวเองรวยแล้วก็มันก็จะแรงนะครับ ส่วนวิธีการเข้า fight ก็พยายาม skill อยู่ข้างหลังนะ คือสองตัวที่เราตายเนี่ยสังเกตดูผมจะเอาตัวไปแลกนะครับ เราก็เลยตายนะ ส่วน ulti เนี่ยเราพยายามอย่าอย่ากักนะครับผม จังหวะที่เราจะไปฟาร์มต่อเนี่ยเราก็ใช้ ulti ไปเลยนะครับ ตอด เลือดไม่ให้เขามีเลือดนะ
Look into me.
ถ้าเขาไม่มีเลือดเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าเข้า fight นะครับ แล้วก็ทีมเราเนี่ยก็จะเล่นง่ายนะ เกมนี้ก็แปดสองสี่นะครับผม item ก็ชิ้นสุดท้ายออกเป็นเจาะเกราะนะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยคือถ้าเป็นรองเท้ากายภาพเอ้ยรองเท้าซีซีเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยแรงนะ damage เกมนี้สามสิบนะครับผมก็ไม่ไม่น้อยนะ ก็เยอะอยู่นะครับผมอ่าก็จบไปแล้วนะสำหรับวิธีการเล่นตัวเล่นนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ